สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวน้ำตก นะครับ สวนในบ้านนะครับ ให้พี่ๆน้องๆทุกคนดูนะครับ ว่าในการทำแล้วก็งบประมาณในการทำแล้วก็ระบบน้ำนะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะครับ วันนี้ครับผมก็จะพาพี่ๆน้องๆพามาดูหรือรีวิวน้ำตกในบ้านนะครับ ว่า มันจะสวยขนาดไหนนะครับ ตอนแรกก็ดูด้านนอกก่อนนะครับ ว่าด้านนอก มันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ด้านนอกอันนี้คือระบบน้ำวนนะครับ ระบบน้ำวน ระบบน้ำวน จะพาไปสอบถามกับ คนทำนะครับ น้ำตกนะครับ ว่าทำลักษณะแบบไหนนะครับ นี่ครับพ่อผมเองนะครับที่อยู่บนนั้นนะครับ ก็คือเป็นคนทำน้ำตกนะครับ ทำน้ำตกแล้วก็มีน้ำตกใหญ่แล้วก็น้ำตกเล็กนะครับ น้ำตกใหญ่น้ำตกเล็ก นี่ ตอนนี้กำลังเก็บ เศษใบไม้ที่อยู่บนน้ำตกเนี่ยครับ อันนี้ปลาคาร์ฟนะครับปลาคาร์ฟ เลี้ยงแต่น้อยๆนะครับ เป็นใหญ่ พ่อพ่อเฮ็ดน้ำตกมาจากมาจากบาทนี่พ่อ
มัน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 ทำเรื่อย
เรื่อยๆ โอ้ประมาณประมาณได้ไหมประมาณเรื่อยๆก็ประมาณเท่าไหร่
ๆแบบ
กี่หมื่นกี่หมื่น
ไม่ถึง
ไม่ถึงหมื่น กี่พันสั่นกี่พัน
ประมาณห้าพันนี่แหละ
ห้าพัน ห้าพันนะครับอันนี้เป็นระบบ อะไรพ่อระบบน้ำอะไร
อันนี้ระบบน้ำธรรมดาระบบน้ำน้ำพุธรรมดา
น้ำธรรมดา
ตรงนั้นเป็น เอ่อเป็นน้ำตก เราจะเลี้ยงปลาแบบแบบไม่ต้อง
ตก พาไปดูใกล้ๆครับพาไปดูใกล้ๆ
เราจะทำให้มันตกเยอะๆก็ได้เพียงแต่เราเปิดปั๊ม เปิดปั๊มตัวใหญ่
เปิดปั๊มเหรอ
อืม
ลองเปิดได้ไหมตอนนี้เปิดได้ไหม
มันกลัวน้ำมันขุ่น มันจะไม่สวย
อ๋อถ้าเปิดน้ำนะครับมันก็จะน้ำก็จะแรงครับแรงมันก็ตกแบบ
มันตะกอนมันจะออกเยอะ
แรงๆเลย แล้วก็มันก็จะมีเศษขี้ฝุ่นอะไรนะครับตกลงมาในนี้แล้วมันก็จะทำให้ ขุ่นเป็นน้ำขุ่นๆน้ำก็จะไม่ใสนะครับ
ถ้าถ้าจะเปิดต้องเปิดติดต่อกันประมาณสามสิบนาทีมันถึงจะใส
แล้วก็มาดูปลาตู้ตู้กระจกนะครับปลาตู้กระจก
ปลานกแก้ว
ปลาอะไรพ่อนี่ปลาอะไรนี่
ปลานกแก้ว
ตัวละเท่าไหร่นี่
ตัวละร้อยห้าสิบ เลี้ยงในตู้กระจก
เดี๋ยวผมจะให้ดูภาพรวมๆนะครับภาพรวมๆ
ไอ้ปั๊มทำเป็นตาลักน้ำ
ภาพรวมๆ
เพื่อนบ่ไหล
ภาพรวมๆก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
เราใช้ระบบน้ำไหลเวียน
ใช้ระบบน้ำไหลเวียน
เลี้ยงปลาได้ทุกชนิด ใช้ปั๊มใช้ปั๊มน้ำสองตัว ปั๊มขนาดเล็กหกสิบวัตต์
พอดังลงแน่ ถ้ารวมๆ ขนาดรวมๆก็เป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวพา คุณพ่อพาไปดูที่กองของเสียนะครับอยู่ด้านหลังนะครับ พ่อพาไปเบื้องได้พ่อ ว่าที่ สาเหตุที่น้ำไม่ขุ่นมันสะอาดอย่างนี้ตลอดนะครับเป็นเพราะอะไรนะครับ
น้ำน้ำที่ตกลงมาจะไหลเวียนมาถึงตรงนี้
นี่คือ
เป็นบ่อ
นี่คือที่กรองนะครับน้ำที่อยู่ข้างหน้ามันก็จะ
บ่อ บ่อพัก
บ่อพักบ่อพักน้ำ
บ่อบ่อพักของเสีย
พักของเสีย
แล้วก็เราใช้วิธีการ เราใช้วิธีการ ลักน้ำออก ใช้วิธีการลักน้ำออก
ก็จะมีมอเตอร์อยู่ข้างในอยู่นะครับและนี่คือที่พักของเสียครับจะเป็นระบบน้ำวนก็จะมีท่อ ออกไปทางนู้นนะครับที่ข้างหน้าที่เรามา ครับก็วนมานี่มานี่ ก็จะมี
วิธีเอา
ที่ดูดน้ำออก
วิธีเอาของเสียออกเราก็ใช้วิธีการลักน้ำ
อันนี้คือวิธีกำจัดของเสียนะครับ จะใช้ท่อนะครับแล้วก็ดูดด้วยปากนะครับออกน้ำก็จะออก
ลักน้ำวิธีลักน้ำ
วิธีลักน้ำ
นี่
อันนี้คือดูดดูดขี้ออกนะครับดูดขี้ปลาออก
ดูจะ ขี้ปลาเรา ถ้าเราอยาก เลี้ยงปลาคาร์ฟให้ใหญ่เร็วเราใช้อาหารปลาดุก
อ่าโอเคครับแล้ว
อ่าปลาคาร์ฟจะสวยสีสวยมากเพราะว่าโปรตีนมันพอ
ใช้อาหารปลาดุกนะครับ อาหารปลาดุกถุงละเท่าไหร่พ่อสอบละเท่าไหร่
เราสอบหนึ่งประมาณสามเออสี่ร้อยกว่าบาท
กี่ร้อยแบบใช้ได้ประใช้ได้ประมาณกี่เดือน
สี่ ใช้ประมาณสี่หรือห้าเดือน
สี่หรือห้าเดือนโอ้คุ้มแล้ว เลี้ยงปลาสองถุงก็ได้เกือบตลอดปีแล้ว นี่
เมื่อก่อนเราซื้ออาหารปลาคาร์ฟโดยตรงมันถุงละร้อยแปดสิบบาทมันใช้ได้ไม่ถึงเดือน อันนี้เราเลี้ยงปลาประมาณ ประมาณห้าสิบหกสิบตัว
อืม
ในที่อยู่ในบ่อนะรวมทั้งปลากินพืชกินสัตว์ ปลาคาร์ฟนี่เป็นปลากินพืชแต่ว่าเราเลี้ยงด้วย ด้วยอาหารปลาดุก อาหารปลาดุกมันจะ มันจะเสียง่ายน้ำจะเสียง่าย แต่ถ้าเรากำจัดขี้ปลา หรือฝุ่นละอองเนี่ยประจำ เดือนละครั้งหรืออาทิตย์ เดือนละครั้งหรือเดือนละสองครั้งก็โอเค
อันนี้คือที่พัก ของน้ำตกเล็กนะครับอยู่ด้านหลังน้ำตกเล็ก ที่พักหรือที่กรอง ของเสียของขี้ปลานะครับ แต่ผมจะพาไปดูน้ำตกอีกอันหนึ่งครับอยู่ที่อยู่ข้างบ้าน ที่อยู่ข้างบ้านนะครับ
ข้างรั้วข้างรั้วเอารั้ว
เออข้างข้างรั้วนะครับ
เอารั้วให้เป็นน้ำตก
ข้างรั้วแล้วก็ดัดแปลงจากรั้วนะครับแบบธรรมดาครับกลายเป็นน้ำตก ที่สวยนะครับ ที่ดูดีทางข้างๆนี้ก็จะเป็น เอ่อ สำหรับเลี้ยงปลาตัวเล็กๆนะครับ อันนี้ระบบก็จะคล้ายๆกันนะครับ ก็จะเป็นน้ำวนน้ำอะไรนะครับ เหมือนกันเลยเหมือนกันเลย ถ้าอยากสอบถามอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับแล้วผมจะให้ ผมก็จะไปถาม คุณพ่อผมให้นะครับว่า งบเท่าไหร่วิธีทำยังไงนะครับ แล้วมีผลเสียผลดียังไงนะครับ ทีนี้ผม ก่อนหน้านี้นะครับมันไม่มีน้ำตกอยู่ข้างๆนะครับผมก็รู้สึกว่ามันร้อนแล้วทำมามันก็รู้สึกว่าเย็นขึ้นนะครับ นี่ก็มีระบบกรองของเสียเหมือนกันครับนี่ที่อยู่ด้านข้างนี้ อันนี้ก็จะมีไดร์เป่า น้ำขึ้นไปนะครับ ข้างบนอันนี้คือดูภาพรวมๆนะครับ ภาพรวมๆก็อยู่ประมาณนี้ อ่า อันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวสวนน้ำตกนะครับ ให้พี่ๆน้องๆดูนะครับ ถ้าใครอยากสอบถามอะไรก็พิมพ์ในคอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะให้พ่อผม จะจะตอบให้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ค่าทำก็ไม่แพงนะครับเห็นคุณพ่อบอกว่าก็ประมาณ พันสองพันนี่แหละครับ โอเค สำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนนะครับ สนใจน้ำตกหรือทำสวนน้ำตกนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ให้เป็น แนวทางหรือ วิ วิธีนะครับวิธีทำน้ำตกนะครับได้นะครับ
ข้างนอก มาตรงข้างนอก
อืม
พอพอหนามวน ที่ขา
ก็ประมาณนี้นะครับ
พอหนามวนสุด
ทุกช่องนี้ก็จะมีปลาอยู่นะครับ ยาวไปถึงนู่นนะครับแล้วก็จะมีท่อนะครับ ดูดน้ำไปไว้ด้านหลังที่พักนะครับ โอเค ถ้าพี่ๆคนไหนนะครับ อยากให้ผมทำสวนน้ำตกนี้อีกนะครับ มันก็จะมีอีกอยู่นะครับ ก็ให้ กดติดตามนะครับไว้นะครับ จะได้เห็นกันนะครับ ทุกคลิปนะครับ ครับ วันนี้นะครับ ผมนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับสวนน้ำตกนะครับที่บ้าน ก็วันนี้ผมก็ผมขอขอบคุณนะครับ ที่ดูจนจบนะครับ ก็กราบสวัสดีครับ